ผ่านมา1วันนะคะกับเหตุชายคลั่งยิงปืนออกจากบ้านย่านสายไหม วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่ เพื่อที่จะตรวจเยี่ยมและฟื้นฟูสภาพจิตใจให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบค่ะ
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาชาวบ้านทยอยเดินทางกลับเข้ามายังพื้นที่ โดยมีเจ้าหน้าที่จากกรมสุขภาพจิตร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 61 เข้ามาประเมินสุขภาพจิตเยียวยาจิตใจของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ
แต่ว่านี่หนูไปเปิดบานเกล็ดหลังบ้านออกเอากลิ่นออกอย่างเงี้ยมันก็หมด
นี่คือสภาพบ้านของจิรพันธ์ราชบัณฑิตฝั่งตรงข้ามที่เกิดเหตุแม้เวลาจะผ่านไป1วันแต่ยังคงมีแก๊สน้ำตาหลงเหลือเพราะประตูบ้านมีเพียงเหล็กดัดและมุ้งลวดทำให้แก๊สน้ำตาลอยเข้ามาข้าวของภายในบ้านแม้จะไม่ได้รับความเสียหายแต่มีรอยกระสุน1รูที่กำแพงบ้าน
อ๋อก็มีกลิ่นในบ้านอะพี่แบบว่าเป็นกลิ่นแบบเขาเข้ามาในบ้านตอนแรกที่ว่าเหตุสงบแล้วอะคือแสบตาหมดเลย คือแสบตาก็มีกลิ่นมีแบบว่าเป็นกลิ่นแก๊สกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ ก็แสบตาแล้วก็คือเข้าบ้านไม่ได้อะ เพราะว่ามีกลิ่นอยู่ในบ้านด้วยอะไรด้วยครับพี่
จนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างยังมีกลิ่นอยู่ไหม
ตอนนี้ก็กลิ่นก็ ไม่มีแล้วครับพี่ก็คือจางลงแต่ก็ยังมีอยู่ ครับพี่เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ได้เข้ามาเปิดหน้าต่างเอากลิ่นออกอะไรด้วยตอนนี้กลิ่นก็ลงแล้วแบบเบาลงจางลงค่ะพี่คือมันกลัวว่าถ้าเกิดเข้ามานอนแล้วมัน มีผลกระทบอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ ค่ะ
แล้วด้านสภาพจิตใจตอนนี้รู้สึกยังไงหลังจากเกิดเรื่อง
ก็ปกตินะครับพี่เขาก็ คือเขาโดนจับไปด้วยอะไรก็ปกติดีก็ไม่ได้กลัวอะไร ก็แค่ว่ากลัวว่าจะมีใครคลั่งอีกไหมแค่นั้นค่ะ
เช่นเดียวกับอาทิตย์นุกูลกิจพักอาศัยอยู่บ้านข้างๆของชายก่อเหตุต้องใช้พัดลมมาช่วยระบายแก๊สน้ำตาที่ยังหลงเหลือโดยรอบบ้านมีรอยกระสุนถึง9รู นาวาอากาศเอกคำรณช่วงชัยรองประธานชุมชนเปิดเผยว่าจากนี้จะมีการตั้งวอรูมเพื่อฟื้นฟูและเยียวยาชาวบ้านพร้อมกับปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์โดยรอบมีมาตรการรักษาความปลอดภัยให้เข้มงวดขึ้นและมีรายชื่อผู้พักอาศัยในแต่ละบ้านที่ชัดเจน
นะเราต้องถอดบทเรียนแล้วก็เอาเรื่องความรักษาความปลอดภัยมาวันนี้ผู้กองท่านด้านนี้ของสายไหมเนี่ยก็มาคุยกันแล้วว่าวางแผนว่าเราจะตั้งวอลลุ่มขึ้นมาที่สหกรณ์ น่าจะใช้เวลา 2-3 เดือนนะครับท่าน ครับ ตอนนั้นรายละเอียดจะอยู่ตรงนั้นหมดเลย เรื่องสภาพจิตใจของชาวบ้านเนี่ย <coughs> ตอนนี้คุยเบื้องต้นนะก็ต้องไปเข้าแต่ละหลังแต่ละหลังที่ประสบจริงๆมันมีหลายอย่างคือเด็กเล็กคนติดเตียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ทำงานไม่ได้มันเป็นพื้นที่มันบล็อกตั้งแต่เนี่ยข้างหน้าเข้าไปเลยใช่ไหมแล้วไอเหตุปัจจัยเสริมขึ้นมาคือขยะเหม็นอะไรเหตุเล็กๆน้อยๆต้องแก้ให้หมดนะภูมิทัศน์ทางตำรวจก็รับปากแล้วว่าจะมาช่วยนะจะมาช่วยทุกเรื่อง ก็ไม่ยากสำหรับผมติดตามอยู่แล้วเรื่องนี้นะประธานนี่ก็คุยกันตลอดว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนเป็นภาพลักษณ์นะทำใหม่เพราะมันคือ ไอ้วันนี้26เอ้ยโทษ 14 15 10อะไร6เนี่ยมันเป็นภาพที่เลวร้าย แต่สัก 2-3 เดือนผมว่าจะสวยงามนะจะสวยงามผมตั้งใจอย่างนั้นนะฮะ
ขยะที่กองอยู่หน้าบ้านของผู้ก่อเหตุพบเศษกล่องยาแก้แพ้จำนวนหนึ่งและบันทึกข้อความขอส่งรายชื่อเข้าอบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานฌาปนกิจสงเคราะห์ประจำปี 2565 ซึ่งเป็นโครงการที่สร้างความรู้ความเข้าใจถึงสวัสดิการข้าราชการตำรวจที่ควรจะได้รับ โดยวันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาเก็บปลอกหัวกระสุนวัดขนาดรอยกระสุนและจำลองวิถีกระสุนนำหุ่นลักษณะคล้ายคนมาประกอบการจำลองเหตุการณ์ขณะที่ชายคนดังกล่าวใช้อาวุธยิงตอบโต้เจ้าหน้าที่ในช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้เพื่อเปรียบเทียบให้ใกล้เคียงกับเหตุการณ์จริงสำหรับการเยียวยาชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลซึ่งพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าจะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทุกรายพร้อมช่วยเหลือญาติผู้เสียชีวิตตามสิทธิที่ควรจะได้รับ ณัฐพร สร้อยจำปา The Reporters รายงาน